ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ไร้เดียงสา
ช่วงที่หนึ่ง ไล่ค้นหา เป็นการหา อาร์ ซี หรือจิ๊กซอว์ในแต่ละด่าน พอครบแล้วก็ทายว่าเป็นอะไร ช่วงนี้เด็กๆก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติม และเราก็จะได้ดูความน่ารักสดใสของเด็กๆ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร เด็กๆก็จะน่ารักเสมอค่ะ ช่วงที่สอง มีชื่อว่า เดียงสา Take a Photo ช่วงนี้เราจะให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์จากการถ่ายภาพ ซึ่งเราจะให้กล้องเด็กไปหนึ่งเครื่อง และให้ไปถ่ายภาพตนเองในมุมที่คิดว่าสวยและโดนใจที่สุด ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงที่เราจะนำคลิปหลุดๆมุมฮาๆน่ารักน่ารักแบบไร้เดียงสาของเด็กๆ มาให้คุณได้ชมกันค่ะ
อาแฟนพี่ ปันน่ะ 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 เมียแมว อยากไปดูสิงโตทะเลอ่ะ
แล้วม้าลายอ่ะ
อะไร เดี๋ยวค่อยไป แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย